ที่เรา นั่งดูละครอยู่ ก็จะมี แมวสีส้มตัวอ้วนๆหน้าบึ้งบึ้งเดินเข้ามาใกล้ๆ แล้วเขาก็ หัน iPad ของเราไปหน้าตัวเอง แล้วก็นั่งมองเรา แล้วก็นั่งมองจอ iPad เขาคงจะคิดว่า มันมีอะไรอยู่ในนี้ทำไมแม่ไม่สนใจเราเลย อะไรประมาณนี้ มาดูพฤติกรรมของออสตินว่าเขาต้องการจะบอกอะไรเราหรือเปล่า หรือว่าเขาต้องการอะไรไปชมกันค่ะ เรากำลังนั่งดูหนังอยู่เพลินๆ แล้วก็มาหันจอ iPad เราหนีเฉยเลย แล้วไปดูอยู่คนเดียว คิดดู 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 เฉยอีก เฉยอีก <laughs> ออสติน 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 <laughs> ทำตัวน่าเกลียดมากรู้ไหม เธอทำตัวน่าเกลียด หันมา iPad ค่อยหันมานี่ <laughs> ทำตัวน่าเกลียดมากเลยแมวตัวเนี้ย อุ้ยดูละครด้วย ดูละครด้วย ละคร5 โมงเย็นด้วย เห็นแม่ดูทุกวัน ขอดูมั่ง ขอดูมั่งดิทำไมชอบดูจังเลยหนังละครเนี่ย ขอดูมั่งดิ <laughs> ไม่ต้องมาใกล้เลย